โอเคสวัสดีครับ เราจะมาเปลี่ยน พักเท้าน้องดู ครับ เปลี่ยนพักเท้าน้องดูหน่อย ด้านซ้ายด้านขวาอันนี้ L ซ้ายซ้ายนะจ๊ะ อันนี้ R ขวาโอเค มันจะดุขึ้นหน่อย เรามาเริ่มกันเลย เปลี่ยนพักเท้าน้องดู ครับไม่มีอะไร น้องดูก็จะเป็นแค่แหวนเฉยๆนะครับ จับปิดออกมา ให้ตรง ได้แงะง่าย เป็นพินล็อกเฉยๆนะครับ ของน้องดู ถอดออกได้ง่าย นานละ ไม่ได้ ทำช่างนานแล้ว นานนาน นะครับ มัวแต่ติดเรียนอยู่ โอเคเมื่อเรามีเวลา เราก็ขอดูน้องดูหน่อย ครับ ครับ พินออกมาแล้ว ครับ คิดว่ามันจะชนไหม ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะชนไหมถ้าชนผมก็ไม่เปลี่ยนดิ ได้แล้ว สรุป ชนนะครับ น้องดูชนนะครับ เปลี่ยนไม่ได้แล้ว ลองดูชน ไหมครับ ความโง่ย่อมเกิดความฉลาด ไว้ก่อน อันนี้เท่าเดิม ขาเท่าเดิม โอเค